I'm PewDiePie, yeah. อะตึ๊บตึ๊บอื้อหือมาถึงกระโดด มาถึงกระโดดเลย อ้าว โดนอีกแล้ว หำใหญ่เดอะซีรีส์ นั่นแหละ เป็นไง เป็นไง เย็ดเข้ 2,000 ละ เฮ้ย อย่า อย่า ยัง ยัง ยังไม่รู้อีกว่ากูจะโดนนี่ นั่นแหละฮะ วนนะฮะ วน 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 นั่นแหละ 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 หมุน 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 โดน
Discover the incredible world of Clash.
เฮ้ย เป็นไง เป็นไง โอ้โห PewDiePie the winner. อึด อึด นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยว เกมนี้เนี่ยมันต้องมีเด็กแว้นต้องมาเล่นก่อน ถึงจะเข้าใจว่าการตัดหน้าที่แท้จริงมันเป็นยังไงเนี่ย ไม่งั้นเราจะไม่มีทางตัดหน้าใครได้ เฮ้ย เฮ้ย อย่า อาหารนาโนชา จึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮัลโหล โอ้ my god เย็ดเค จึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละ นี่ เดี๋ยว เออ อย่า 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 ใจเย็น กูเจอละ มึงโดน มึงโดน เอา เฮ้ย ใจเย็น ฟัก ผมคิดว่าคนที่เล่นเกมนี้ได้ที่หนึ่ง คงเป็นคนที่หัวร้อนยากชิบหายเลยสัส